สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาครับในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ารายการนี้เราทำมาเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็เป็นการสร้างความเข้าใจตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้รู้จักกับการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ได้มีบทบาทเพียงแค่การพัฒนาท้องถิ่นต่างๆที่ไม่มีงบประมาณพอแล้วก็ให้เราลงไปช่วยเหลือเท่านั้นนะครับแต่ว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังมียุทธศาสตร์หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับเรื่องนี้ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณสมทรงพันเจริญวรกุลให้ความสำคัญอย่างมากครับโดยเฉพาะทสม.หรือว่าอาสาสมัครพิทักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำหมู่บ้านนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยได้ผลักดันและสนับสนุนงบประมาณมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวนะครับของทสม.ซึ่งอยู่ในเครือข่ายหรือว่าการผลักดันขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเราจะไปดูเรื่องของการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์กรผู้ใช้น้ำเพื่อการบริหารจัดการน้ำนะครับเชิงพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรื่องนี้มีความสำคัญมากครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาร่วมกับสมาคมเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน นะครับโดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และก็สถาบันพัฒนาลุ่มน้ำจัดขึ้น นะครับข้อดีครับมีมากมายครับนั่นก็คือเรื่องของการที่เขาจะมีการพูดถึงนะฮะการพูดถึงเรื่องของ กรอบแนวทางการฝึกอบรมหรือว่าแนวทางของการบูรณาการตัดสินใจร่วมกับองค์กรผู้ใช้น้ำต่างๆนะครับมากมายนะครับวันนี้เราไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปฟังผู้ที่มาร่วมนะครับ ในวงเสวนาหรือว่าร่วมในการอบรมครั้งนี้ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศนี่คือการอบรมก็จะมีคุณสมชายสุวิบายครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาเป็นประธานนะครับตัวแทนของท่านสมทรงพันเจริญวรกุลทำการ เปิดนะฮะการอบรมแล้วก็ยังมีผู้ที่ให้ความรู้มากมายครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่ให้ความรู้ในเรื่องของ การ ใช้น้ำหรือการบูรณาการตัดสินใจน้ำนะครับบริหารจัดการน้ำเชิงพื้นที่นะฮะได้แก่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิติชัยรัตนะคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับนอกจากนี้ยังมีผู้ที่มีความรู้อย่างเช่นท่านอธิวัฒน์สุคนธประดิษฐ์นะครับซึ่งท่านปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับก็มาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องของการริเริ่มพัฒนาโครงการนำร่องของกลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำเพื่ออนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรน้ำแล้วก็ระบบนิเวศแหล่งน้ำเชิงพื้นที่ครับ แล้วก็ยังมีคุณสมศักดิ์สันตินาคนะครับกรรมการลุ่มน้ำผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งวันนี้ท่านก็มีตำแหน่งของนายกนะครับนายกสมาคมเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำหมู่บ้านด้วยครับแล้วก็คุณสมศักดิ์เนี่ยก็มีบทบาทในเรื่องของการพัฒนานะครับในเรื่องของเครือข่ายของ สิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับซึ่งท่านก็เดินเรื่องมาตลอดแล้วยังได้รับความร่วมมือจากดร.ณพลนะครับอนุตรังกูลนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยและก็บริหารวิชาการมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์นะครับแล้วก็ยังมีคนที่ต้องบอกเลยนะฮะคุณไพฑูรย์เก่งการช่างซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการจัดการน้ำเอาละครับคุณผู้ชมครับได้เห็นภาพการสัมมนาการอบรมแล้วต้องไปฟังผู้ที่เกี่ยวข้องพูดถึงเรื่องของการอบรมครั้งนี้และประโยชน์ที่จะได้จากการอบรมครั้งนี้ครับ
ครับ วันนี้ทาง เครือข่ายทสมอยุธยาและก็สมาคมทสมอยุธยานะครับได้จัดกิจกรรม เชิญชวนพี่น้องผู้ใช้น้ำนะครับหลากหลายตั้งแต่กลุ่มทสมกลุ่มหมอดินจังหวัด กลุ่มสภาเกษตรจังหวัดนะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็กลุ่มผู้ใช้น้ำ เพื่อมานั่งร่วมคิดร่วมคุยในฐานะพวกเราผู้ใช้น้ำเราจะได้รู้ว่าทิศทางของน้ำนะครับมันมีที่มาที่ไปยังไง อีกส่วนหนึ่งก็คือเราคิดว่าทุกปีน้ำท่วม แต่ปีนี้สิ่งที่เราได้คิดได้คุยคือเราคิดว่าหนึ่ง การที่เรามีอาชีพเกษตร รัฐน่าจะกำหนดได้ว่าน้ำการเก็บเกี่ยวควรจะเสร็จสิ้นเดือนไหนนะครับสอง น้ำจะเข้าทุ่งเนี่ยจะเข้าเมื่อไหร่ สามเมื่อเข้าแล้วจะมีระดับสูงนะมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ถัดไปคงเป็นเรื่องเมื่อสูงแล้วจะท่วมขังประมาณนะครับปีประมาณกี่วันกี่เดือนเนี่ย สุดท้ายมันจะแห้งทุ่งเมื่อไหร่เพื่อให้พี่น้องเกษตรนะครับเป็นได้เตรียมตัวเพื่อ จะปลูกข้าวพูดกับภาษาเรานะจะปลูกข้าวทำการเกษตร ตอนนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากทางท่านนายกอบจนะท่านสมทรง ท่านได้ฝากพวกเราว่ายังไงก็ให้ช่วยประสานเครือข่ายกับพี่น้องร่วมคิดร่วมคุยด้วยกัน เพราะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่คนที่อยู่ใช้น้ำจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็มีเป็นผู้รู้สภาพพื้นที่แต่ละแห่งแต่ละพื้นที่รวมทั้งวันนี้ที่มาทั้งหมด16อำเภอครับ กลุ่มเป้าหมายก็ประมาณ100 คน ก็กลุ่มวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะกลุ่มผู้ใช้น้ำไปเดี๋ยวเดือนหน้าประมาณ 18-19 เราจะมีกลุ่มเป้าหมายจะใกล้เคียงกันแต่ว่าเป็นเรื่องของการจัดทำผังน้ำ หมายว่าแผนที่น้ำทั้งจังหวัดอยุธยาทั้ง16อำเภอนะ ทั้ง4แม่น้ำแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อย อันนั้นคิดว่าจะใช้เวลาสักประมาณ2 วัน แล้วโครงการกิจกรรมต่อไปก็เป็นโครงการในเรื่องของ ไปดูพื้นที่ที่จังหวัดกำแพงเพชรเกี่ยวกับธนาคารน้ำใต้ดิน แล้วงานวันสำคัญคาดว่าเดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมเฉลิมพระชนมพรรษา พี่น้องทสมร่วมกับองค์กรภาคส่วนทั้งจังหวัดนะฮะก็จะจัดกิจกรรมล่องเรือนะครับอาจจะออกจากตั้งแต่บางซ้ายผ่านเสนา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยมีกิจกรรมการ รณรงค์ในเรื่องลดละการทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองครับ
ครับวันนี้ก็ได้มานำเสนอนะครับเกี่ยวกับ การบทเรียนนะครับในการทำงานในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่บึงบรเพชรนะครับซึ่ง อยุธยาก็เป็นบริบทคล้ายๆกันก็คือมีบึงมีหนองอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็มีการใช้ประโยชน์จากชาวบ้านบริเวณรอบหนองนะครับ ก็ ที่ได้มานำเสนอวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการสร้างระบบการบริหารจัดการน้ำจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับจากพื้นที่บึงบรเพ็ดเองซึ่งมีความขัดแย้งสูงของทั้งภาครัฐนะครับแล้วก็ประชาชนรวมถึงประชาชนที่ประกอบอาชีพที่แตกต่างกันนะครับซึ่งมีความขัดแย้งตั้งแต่อดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็มีกฎหมายหลายตัวนะครับที่ทำให้การดำเนินงานในการบริหารจัดการต่างๆหรือการพัฒนาต่างๆเป็นไปได้ยากนะครับซึ่งเราได้มานำเสนอนะก็คือเรื่องของการใช้กระบวนการในการมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูล นะครับให้ข้อมูลกับทุกภาคส่วนได้มีความรู้ที่เท่ากันนะครับพอรู้เท่ากันเสร็จปุ๊บก็จะเกิดความที่เข้าใจกันนะครับพอเราเข้าใจกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเกิดการถอยคนละก้าวเพื่อไปสู่มิติการสร้างระบบหรือสร้างระเบียบในการบริหารจัดการร่วมกันนะครับซึ่งวันนี้บึงบรเพ็ดเนี่ยมีอยู่5ตำบลรอบบึงบรเพ็ดเราได้จดทะเบียนองค์กรผู้ใช้น้ำแล้วจำนวน5ตำบลนะครับขึ้นกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ แล้วก็มีระบบการบริหารจัดการน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ระดับรากหญ้าก็คือระดับของกลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำและพื้นที่ตรงกลางก็คือคณะทำงานนะครับในการที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือจัดการข้อพิพาท นะครับที่เกิดขึ้นระหว่างองค์กรผู้ใช้น้ำรวมถึงความต้องการสะท้อนปัญหาต่างๆก็จะคุยในวงนี้ซึ่งกรรมการชุดนี้นะครับที่คณะที่ท่านผู้ว่านะครับได้ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นการแบ่งเบาคณะกรรมการชุดใหญ่ของการบริหารจัดการบึงบรเพ็ดในการที่จะเอาข้อเสนอต่างๆขึ้นสู่กรรมการชุดใหญ่เพื่อให้ทางคณะกรรมการชุดใหญ่ของบึงบรเพ็ดเนี่ยได้สู่การตัดสินใจในเชิงนโยบายต่อไปนะครับซึ่งเราคิดว่าเนี่ยสิ่งที่เราได้นำบทเรียนมาอธิบายมาเล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็เป็นโมเดลหนึ่งหรือเป็นต้นแบบที่สามารถจะเอาประยุกต์ใช้ ในการแก้ไขปัญหาในเชิงของการจัดการความขัดแย้งในเรื่องของการแย่งน้ำในพื้นที่ บึงในพื้นที่หนองในพื้นที่บริเวณนี้ได้รวมถึงอาจจะประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของพื้นที่ที่น้ำไหลนะครับไม่ว่าจะเป็นลำคลองหรือแม่น้ำใหญ่ได้ครับ
ก็ในการมา อบรมและสัมมนาวันนี้ของกลุ่มทสมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี นะครับซึ่งทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองก็มีโอกาสดีที่ได้มาพูดคุยนะครับทำความเข้าใจกับกลุ่มทสมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากว่าในเรื่องของพรบทรัพยากรน้ำเราเน้นเรื่องของกระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนของกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะครับผมซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองเนี่ยประสบปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของอุทกภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมนะครับที่จะต้องหนักตั้งแต่ปี 64 65 หรือแม้กระทั่งปี 54 นะครับซึ่งหลายๆคนนะครับในเครือข่ายทสมของเราเองเนี่ยยังอาจจะยังไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในบางจุดบางประเด็นว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่อย่างไรจะท่วมนานขนาดไหนหรือจะต้องมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการหรือการกำหนดนโยบายอย่างไรซึ่งวันนี้ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองเนี่ยประสงค์ที่จะให้ทางกลุ่มทสมเนี่ยนะครับจดทะเบียนเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำภายใต้พรบทรัพยากรน้ำซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีกฎหมายรองรับและสามารถที่จะร่วมบริหารจัดการทรัพยากรน้ำร่วมกับส่วนราชการต่างๆภาคประชาชนนะครับในเรื่องของการจัดการน้ำซึ่งหมายถึงในเรื่องของการจัดสรรน้ำในการใช้ในการพัฒนาการอนุรักษ์การฟื้นฟูการบำรุงรักษาการบริหารจัดการนะครับและสิทธิในน้ำที่เราจะประกันประสิทธิภาพประสิทธิผลในการใช้น้ำของเกษตรกรทั้งหมดหรือแม้กระทั่งตัวประชาชนทุกคนภายใต้พรบทรัพยากรน้ำซึ่งมีหลายหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับด้านน้ำแต่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองเนี่ยเป็นสำนักงานที่กำกับในเรื่องของนโยบายในเรื่องแผนแม่บทในเรื่องแผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้งหรือท่วมเนี่ยซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่กลุ่มทสมได้มาเรียนรู้นะครับที่จะ ดำเนินการทางกลุ่มซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มอาจจะมีการรวมตัวกันเข้มแข็งแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้เป็นกลุ่มภายใต้พรบทรัพยากรน้ำซึ่งการจดทะเบียนภายใต้พรบทรัพยากรน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้กลุ่มเดิมที่ยังมีกิจกรรมอยู่ทิ้งไปหรือหายไปก็ยังเป็นคงเดิมแต่เป็นการซ้อนกำลังขึ้นมาเพื่อหลังจากที่เขาจดทะเบียนเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำตามกฎหมายได้ไม่ว่าจะเป็นระดับองค์กรผู้ใช้น้ำจะเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำหรือเป็นคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับแล้วก็จะทำให้ปัญหาในเรื่องของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยจะได้รับการถ่ายทอดจะได้รับการเล่าบอกต่อในคณะกรรมการลุ่มน้ำหรือในคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติแล้วก็จะทำให้เรื่องของการจัดการน้ำในของพระนครศรีอยุธยาในลุ่มน้ำเจ้าพระยาและของประเทศเองเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพผลตามเจตนารมณ์ของพรบทรัพยากรน้ำครับผม ครับก็ในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองเป็นจังหวัดที่มีลักษณะเหมือนท้องกระทะหรือมีที่ลุ่มต่ำหลายๆทุ่งนะครับหรือหลายๆที่รับน้ำเนี่ยก็ทำให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองเนี่ยในภาวะที่น้ำหลากประสบปัญหาน้ำท่วมนั้นการเกิดโครงการเจ้าพระยา2นะครับซึ่งจะทำให้น้ำในช่วงหน้าฝนเนี่ยซึ่งมีปริมาณมากเนี่ยไหลไปออกสู่ เจ้าพระยาตอนปลายเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกและรวดเร็วขึ้นซึ่งจะทำให้ปริมาณน้ำที่จะต้องเคยท่วมอยู่เนี่ยอาจจะไม่ท่วมหรือท่วมน้อยลงกว่าเดิมซึ่งจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรของราษฎรเนี่ย ประสบปัญหาน้อยลงแล้วก็จะทำให้ในเรื่องการประกอบสัมมาอาชีพในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมของประชาชนดีขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกษตรกรหรือประชาชนที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองก็ควรเรียนรู้นะครับที่จะต้อง ในเรื่องของการที่จะอยู่กับน้ำอย่างไรในการที่จะต้องจัดการน้ำอย่างไรนะครับและในการปกป้องชุมชนในการปกป้องอะไรต่างๆและก็เรื่องสถานการณ์ต่างๆซึ่งองค์กรพวกนี้จะขึ้นอยู่ในของคณะกรรมการลุ่มน้ำในกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติซึ่งจะต้องมีการเผยแพร่ข้อมูลแลกเปลี่ยนข่าวสารการแจ้งเตือนการเฝ้าระวังการติดตามอะไรต่างๆเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำร่วมกันครับคือต้องเรียนนะครับว่าประเทศเราเนี่ยการใช้น้ำภาคเกษตรประมาณ 80% เป็นการใช้น้ำภาคเกษตรโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยอยู่ในของลุ่มน้ำเจ้าพระยาส่วนใหญ่ ใช้น้ำภาคเกษตรประมาณเกือบ 80% ซึ่งเป็นการใช้น้ำนอกฤดู การทำนาปกติคือเรียกว่านาปรัง นะครับซึ่งเนื่องจากว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองในหน้าน้ำปกติเนี่ยน้ำท่วมไม่สามารถทำการเกษตรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะทำนาในช่วงของก่อนที่น้ำจะท่วมและให้เก็บเกี่ยวนะครับก่อนที่น้ำเหนือจะมานะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยกรณีที่มีน้ำพอเนี่ยจึงค่อยทำ นาปรังรอบ2อีกทีหนึ่งนาปรังครั้งแรกนะครับไม่ใช่รอบ2นาปรังครั้งแรก แต่การจะทำได้ทำไม่ได้เนี่ยขึ้นต้องดูกับปริมาณน้ำในเขื่อนต้องดูคำชี้แนะของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมชลประทานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือกรมส่งเสริมการเกษตรว่าวันนี้คุณทำนาได้หรือเปล่า เพราะการทำนาในช่วงฤดูแล้งหรือนาปรังต่อเนื่องเนี่ยเป็นการใช้น้ำมาก แล้วก็เป็นปัญหาสำคัญหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาภัยแล้งตามมาอีกปีถัดไปอย่างเช่นเราเคยเห็นน้ำท่วมปี54ใช่ไหมครับพอเราหลังจากปี54 55 56 57เราเริ่มทำนาปรังกันเยอะมากเพราะเนื่องจากข้าวประกันราคาสูง 15,000 ก็ทำให้น้ำปี57 58แล้งเห็นไหมครับ นี่เหมือนกันครับเรามีน้ำ64เยอะ65เยอะมาก แต่เรากำลังจะทำนาปรังกัน บางทีเฉพาะนาปรังต่อเนื่องครับมีการใช้น้ำอย่างมโหฬาร ซึ่งจะทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ปีนี้66เนี่ยเริ่มสถานการณ์เอนโซหรือสถานการณ์ที่มีน้ำน้อยอยู่แล้วถ้าเกษตรกรยังทำนาปรังต่อเนื่องก็จะทำให้ภาพใหญ่ในการจัดการน้ำของประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำในอนาคตได้ครับอันนี้ต้องขอ เล่าให้ฟังบอกให้ฟังนะครับเตือนให้ฟัง ว่าการทำนาปรังต่อเนื่องไม่ใช่แต่กระทบเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดเดียวอาจจะกระทบถึงประเทศไทยอาจจะกระทบถึงภาวะเศรษฐกิจของประเทศในการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ต่างๆในกทมปริมณฑลหรือแม้กระทั่งโจจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอความร่วมมือร่วมไม้กับทุกหน่วยงานโดยเฉพาะเกษตรกรผู้ทำนาปรังด้วยครับผม
ในส่วนของการอบรมเพิ่มศักยภาพ ในเรื่องของ ท้องถิ่นเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเครือข่ายองค์กรผู้ใช้น้ำเนี่ยของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถือว่าเป็นองค์กรใหญ่ และก็เป็นต้นแบบของการบริหารจัดการน้ำ ในส่วนของพื้นที่จังหวัดอยุธยาทั้ง 16 อำเภอนะครับ โดยเฉพาะเราได้จัดตั้งองค์กร ผู้ใช้น้ำไปแล้วเนี่ย 33 องค์กรด้วยกันในของจังหวัดอยุธยา ทั้งหมดเรามี 16 อำเภอ ตอนนี้จดไปแล้วประมาณ 13 อำเภอ นะครับ ที่เป็นองค์กรผู้ใช้น้ำที่ไปอยู่ในเข้าไปในระบบแล้ว ทีนี้กระทรวงทรัพย์เนี่ย เราดำเนินการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยโดยเฉพาะ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนเนี่ยจะต้องสัมผัสอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำ เรื่องมลพิษ เรื่องขยะ แม้แต่สิ่งแวดล้อมอื่นๆ ที่สร้างมลพิษให้ ซึ่งขณะนี้เราก็รู้ว่าในเรื่องของหมอกควันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ วันนี้เราก็จะมาเติมเต็มในเรื่องของการบริหารเชิงพื้นที่ในเรื่องขององค์กรผู้ใช้น้ำว่าเราจะสร้างความเข้มแข็งอย่างไรให้กับ องค์กรผู้ใช้น้ำที่เราจะตั้งขึ้น แล้วก็จะมีทิศทางอย่างไร โดยเฉพาะเราจะมีอีกเวทีหนึ่งที่เราจะลงไปเวิร์กช็อปกันในพื้นที่ เราจะทำเขาเรียกว่าแผนที่ลุ่มน้ำทั้งจังหวัด ทั้ง 16 อำเภอเนี่ย เราจะได้รู้ว่า ห้วยหนองคลองบึงของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่แน่ กับปัจจุบันจะตรงกับของหน่วยราชการหรือไม่อย่างไร เพราะว่าเราคนในท้องที่ท้องถิ่นเนี่ย เข้ามาเขาจะรู้ปัญหาดี เขาจะรู้พื้นที่ดีว่าอันนี้เป็นคลองเดิม อันนี้เป็นถนนไปแล้วอะไรอย่างนี้ครับ แผนที่น้ำเนี่ยเราจะรู้เลยว่าปริมาณน้ำที่จะมาเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมาอย่างไร ระดับน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะได้มีการเฝ้าระวังส่งต่อกันมา อย่างของเราเนี่ยในพื้นที่จังหวัดอยุธยาน้ำมาตั้งแต่นู่น บ้านแพรกมหาราชลงมาเรื่อยนะครับ จนไปถึง บางซ้าย จุดสุดท้ายเนี่ยเราจะได้รับรู้ว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราจะบริหารจัดน้ำอย่างไร ของแต่ละพื้นที่จะสอดคล้องกับทาง สทนช.ที่วางแผนในการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบลุ่มน้ำครับ ครับ โดยเฉพาะทสม.เราเนี่ยถือว่าขณะนี้จะเป็น อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านเนี่ยเป็นหลักของกระทรวงทรัพย์ ซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมด 76 จังหวัดแล้ว แล้วก็ลงไปถึงอำเภอลงไปถึงหมู่บ้าน รวมทั้งขณะนี้เราขยายผลไปถึงกทม.แล้วอีก 50 เขต เรามีทสม.ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมครบทั้ง 76 จังหวัดนะครับ และ ในโอกาสที่ กระทรวงทรัพย์เนี่ย ในฐานะที่มีระเบียบกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่าด้วยอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือทสม.เนี่ย เราก็จะมีความคาดหวังว่าเราจะ เขาเรียกว่าสร้างความยั่งยืนให้กับทสม.สร้างอย่างไรเราจะสร้างเครื่องมือให้กับทสม.โดยที่เราตั้งเป็นสมาคม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเราเป็นสมาคมทสม.แล้วนะครับเป็นจังหวัดแรกเป็นจังหวัดเดียว และขณะนี้เราจะขยายผลไปยัง ภาคต่างๆโดยที่เอาตัวอย่างของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนำร่อง แล้วก็เห็นดีด้วยแล้วทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ เราจะไปตั้งอยู่ที่จังหวัดแพร่ นะครับ ภาคอีสาน 20 จังหวัดก็รวมอยู่ที่จังหวัดอุดร ภาคใต้อยู่ที่นครศรีธรรมราชอีก 14 จังหวัดภาคตะวันออก อีก 9 จังหวัด 11 จังหวัดนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยองอันนี้ก็จะเป็นการขยายผลในเรื่องของให้ เกิดความยั่งยืนในเรื่องของการที่จะมาสนับสนุนพี่น้องประชาชน ในชุมชนนั้นๆให้มีกิจกรรมสอดคล้องสอดรับกับทั้งกระทรวงทั้งจังหวัด และก็หมู่บ้านเอง
ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าภายใต้วิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและก็ภัยพิบัติด้านวิกฤตน้ำเนี่ย ส่งผลต่อ วิถีชีวิตและการผลิตของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่เกษตรกรรม เพราะฉะนั้นในภาวะที่เราเข้าสู่ความวิกฤตด้านน้ำเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่พวกเราจะต้อง เรียนรู้และก็ปรับตัวนะครับเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น กลไกสำคัญอันหนึ่งในการทำให้เกิดการปรับตัวในระดับชุมชนก็คือเรื่องของการจัดตั้งเครือข่ายองค์กรผู้ใช้น้ำ ความจริงแล้วองค์กรผู้ใช้น้ำเนี่ยจะต้องคำนึงถึงหลักสำคัญ2ประการด้วยกันประการที่1ก็คือต้องให้คนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการรวมกลุ่ม เป็นองค์กรผู้ใช้น้ำซึ่งเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของกลุ่มที่เป็นไปโดยธรรมชาตินะครับเป็นการรวมกลุ่มตามบริบทของภูมิสังคมของแต่ละพื้นที่ ประการที่2ก็คือเมื่อเราได้ก่อรูปความเป็นกลุ่มเครือข่ายองค์กรผู้ใช้น้ำแล้วกลุ่มเหล่านี้เครือข่ายเหล่านี้ต้องผนึกกำลังกันในเรื่องของการดำเนินกิจกรรม เพื่อการรักฟื้นฟูและก็ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำเนี่ยอย่างสมดุลและยั่งยืน แน่นอนนะครับว่าปัจจุบันภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรอุตสาหกรรมภาคชุมชนภาคบริการต่างใช้น้ำทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นน้ำในปริมาณหนึ่งกับความต้องการอีก ปริมาณหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ไปด้วยกันในแต่ละห้วงเวลาด้วยเหตุนี้นะครับกลุ่มผู้ใช้น้ำองค์กรผู้ใช้น้ำต่างๆต้องอาศัยหลักสำคัญนะครับ ที่ผมเรียกเป็นหลักง่ายๆเลยนะครับก็คือหลัก5กนะครับกที่1นะครับ ก็คือการรวมกลุ่มผู้สนใจในการทำงานเรื่องน้ำในเชิงพื้นที่นะครับกลุ่มเหล่านี้อาจจะเป็นกลุ่มเป็นบุคคลที่มีความสนใจในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการรักแหล่งน้ำการพัฒนาแหล่งน้ำการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำ กที่2นะครับ กรรมการร่วมรับผิดชอบนะครับคือการรวมเป็นกลุ่มนั้นจะต้องมีกรรมการมีคนทำงานที่รวมกลุ่มเป็นคณะทำงานขึ้นมาซึ่งกรรมการเหล่านี้จะถือว่าเป็นเจ้าภาพนะครับในการบริหารจัดการน้ำในเชิงพื้นที่ได้กที่3นะครับจะต้องมีกฎกติกาในการทำงานซึ่งกฎเหล่านี้ก็หมายถึงเรื่องของการ สร้างกฎระเบียบนะครับกติกาในการจัดสรรและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำเพื่อลดข้อพิพาทและความขัดแย้งในการใช้น้ำในช่วงที่มีวิกฤตน้ำน้อยอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของอุทกภัยก็ตามนะครับกอันที่4นะครับก็คือกิจกรรม ทำจริงที่เป็นรูปธรรมกิจกรรมเหล่านั้นอาจจะหมายถึงกิจกรรมที่พวกเขา เข้าไปสนับสนุนการดำเนินการในแผนพัฒนาของรัฐหรือเป็นกิจกรรมที่พวกเขาอยากจะมีการส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำหรือการบริหารจัดการน้ำในเชิงพื้นที่ได้ กองสุดท้ายก5นะครับก็คือกองทุนหนุนเสริมครับความจริงแล้วเนี่ยกองทุนหนุนเสริมเนี่ยอาจจะครอบคลุมไปถึงเรื่องของงบประมาณครอบคลุมไปถึงเรื่องของ แรงงานการมีส่วนร่วมขวัญกำลังใจการสนับสนุนทรัพยากรอื่นใดนะครับที่ทำให้กลุ่มทำงานได้และเดินไปได้ เราเชื่อมั่นนะครับว่าการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเครือข่ายองค์กรผู้ใช้น้ำที่เป็นการจัดตั้งโดยธรรมชาติในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการสนับสนุนให้เกิดความเข้มแข็งของภาคประชาชนในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำได้อย่างเป็นระบบ ที่สำคัญก็คือว่าภายใต้วิกฤตน้ำน้อยภายใต้ความขัดแย้ง ในเรื่องของการจัดสรรและแบ่งปันน้ำเพื่อภาคส่วนต่างๆการมีกลุ่มเครือข่ายองค์กรผู้ใช้น้ำ ถือเป็นกลไกในระดับพื้นที่ที่จะมีส่วนในการบริหารจัดการและตัดสินใจภายใต้หลักของการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่นอย่างแท้จริง
นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวสิ่งดีๆนะครับจากรายการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนในช่วงของรายการที่นี่อยุธยานะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ